สวยเดิมไม่เคยทำสีเนี่ยอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าสวยสวยๆต้องแบบนี้ แผงข้างตรงนี้ครับได้เป็นตัวผ้ามาครับก็เล่นลายมาดีไซน์ก็จะเป็นพลาสติกสีเทาครับถาดแผ่นรองยังอยู่เลยอ่ะ คันนี้ถือว่าสุดยอดจริงๆนะ รถมือเดียวป้ายแดงเจ้าของเก่าซื้อเงินสดนะครับแล้วรถแทบจะไม่ค่อยได้ใช้เลยดูเข้าไปในซุ้มด้านในเลยครับสะอาดและสวยมากครับเห็นไหมครับ เดิมหมดเลยครับนี่ หายากนะบอยกล้าท้าชนเลยมาดูรถแล้วไม่สวยแบบนี้นะเอาไปเลยอีก 50,000 บาทนะครับเอาไปเลยอีก 50,000 บาทนะครับ กลับมาพบกับผมเซลบอยครับวันนี้มีรถสวยๆมาแนะนำนะครับเห็นคันนี้อดใจไม่ได้จริงๆเลยครับต้องเอามาให้ท่านผู้ชมได้เห็นก่อนใครนะครับสำหรับคันนี้ครับเป็น TOYOTA YARIS ปี 2010 ครับเป็นตัว 1.5E ฟังดีๆนะครับมือเดียวป้ายแดงนะครับรถวิ่งแค่ 101,000 กิโลครับใครหาคันนี้อยู่สวยๆแบบนี้นะครับทางนี้เลยครับ QR code ไปครับทักไลน์ QR code ไปมาได้เลยครับ add ไลน์แคปหน้าจอมาครับคุณได้เป็นเจ้าของรถก่อนใครครับแค่ add ไลน์หาบอยครับจองให้ทันเท่านั้นก็พอครับเรามาดูรายละเอียด detail ของตัวรถกันครับ โคมไฟหน้านะครับใสๆกิ๊กๆและโคมเดิมครับกล้องจับภาพนะครับโคมเดิมเลยครับใสๆกิ๊กๆเลยครับกันชนหน้าทุกอย่างเดิมหมดรถไม่เคยมีตำหนิเลยครับนะไม่เคยชนนะครับรถไม่เคยชนนี่แล้วมาดู ด้านล่างครับ สเกิร์ตด้านล่างนะครับก็จะเป็นตัวลิ้นครับเป็นลิ้นนะตัวนี้เป็นตัวเดียวกับตัวกันชนหน้านะครับเป็นลิ้นสีดำครับ มาดูด้านข้างขนาดแม็กและยางกันบ้างครับ แม็กตัวนี้นะครับเป็นแม็ก standard โรงงานเลยครับยางปี 2018 ครับให้ขนาดยางมาที่ 185 60 R15 ครับแม็กเดิมอัลลอยโรงงานเลยครับนะเนี่ย มาดูด้านข้างครับกระจกมองข้างปรับไฟฟ้าครับได้ไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างมาครับได้กันสาดทั้ง4บานนะครับกันสาดประตูทั้ง4บานนะครับมือเปิดประตูเป็นสีเดียวของตัวรถนะครับทุกชิ้นเดิมหมดครับสวยมากคันนี้สวยจริงๆมาชมแผงข้างประตูครับ แผงข้างประตูครับด้านข้างนะครับเป็นผ้านะเป็นผ้าแล้วก็เป็นลายนะครับดีไซน์ของตัว Yaris เขาเนี่ยตัวที่เท้าแขนจะโค้งยาวมาถึงขอบประตูด้านนี้นะครับนะได้ที่วางแก้วมาครับ มาดูโครงสร้างหลักกันครับแม่ แน่นมากนี่ครับ สวยๆเดิมๆเลยอ่ะนี่คุณดูแม้กระทั่งตัวขอบหลังคานะครับขอบฝ้านะสวยๆเลยเนี่ย แน่นๆเดิมๆมาครับ อีกตัวนึงครับเพจตัวรถครับมานี่ นี่เป็นเพจตัวรถครับนะครับเพจตัวรถนี้เป็นโมเดลรถยนต์นะครับอันนี้เป็นหมายเลขเครื่องยนต์นะครับและนี่เป็นตัวหมายเลขตัวถังรถยนต์ครับสติ๊กเกอร์มอกครับดูซอกในประตูเนี่ยดูซอกด้านในเนี่ย สวยเดิมไม่เคยทำสีเนี่ยอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าสวยสวยๆต้องแบบนี้ นะครับประตูหลังครับ ประตูหลังเช่นกันครับ แผงข้างตรงนี้ครับได้เป็นตัวผ้ามาครับก็เล่นลายมาดีไซน์ก็จะเป็นพลาสติกสีเทาครับแล้วก็มีตัวปุ่มสวิตช์เปิดปิดกระจกครับแล้วได้ที่วางแก้วมาได้ลำโพงมาครับ มาดูโครงสร้างหลักกันบ้างครับมา โหแน่นๆเลยเนี่ย ตะเข็บเป็นอาร์คเดิมๆหมดเลยสวยๆเลย ดูประตูหลังครับ ดีไซน์ของด้านหลังครับ ได้สปอยเลอร์ด้านบนมาครับ ได้สปอยเลอร์ด้านบนมาแล้วก็ไฟเบรกครับได้มา3ตำแหน่งตำแหน่งที่1ตำแหน่งที่2แล้วก็ตำแหน่งที่3จะอยู่ด้านบนนี้ครับนะ นี่ของเดิมทุกอย่างเลยนะฝาท้ายก็เดิมนะครับได้ parking sensor มาครับนี่ parking sensor มา2ตำแหน่งนะครับ มาดูฝาท้ายกันบ้าง ถาดแผ่นรองยังอยู่เลยอ่ะ คันนี้ถือว่าสุดยอดจริงๆนะ ดูครับน็อตฝาท้ายครับไม่เคยแกะไม่เคยถอดครับ ดูตัวรางน้ำครับเนี่ย เม็ดอาร์ครางน้ำครับ เห็นไหมครับ เดิมหมดดูอีกฝั่งใช่ไหมครับ นี่ เดิมหมดเลยอ่ะ รถมือเดียวป้ายแดงเจ้าของเก่าซื้อเงินสดนะครับแล้วรถแทบจะไม่ค่อยได้ใช้เลยนี่ครับซุ้มยางอะไหล่ครับ ดูเข้าไปในซุ้มด้านในเลยครับสะอาดและสวยมากครับเห็นไหมครับ เดิมหมดเลยครับนี่ โอ้โห เครื่องมือครับเครื่องมืออยู่ด้านนี้เนี่ย สวยจริงๆอะไหล่ทุกอย่างอยู่ครบแม้กระทั่งถาดแผ่นรองตรงนี้ถาดแผ่นรองตรงนี้มันไม่ใช่มาตอนออกรถผลิตจากบริษัทไม่มีถาดนะจากป้ายแดงมาแล้วครับก็จะแถมถาดตรงนี้มาด้วยถือว่าสวยครับเบาะพับได้ครับเบาะด้านหลัง ตัว YARIS เนี่ยเบาะพับได้นะครับ ก็ ดึงตรงนี้แล้วก็พับครับ นี่คือองศาของตัวที่นั่ง1 2 3 4ครับแล้วก็ตัวนี้ผ่านสามารถพับไปได้เลยครับ นะครับมาดูประตูหลังด้านขวามือกันบ้างครับ นี่ครับ สวยๆมาดูตะเข็บเป็นอาร์คกันมา นี่ เดิมๆสวยๆครับ หายากนะบอยกล้าท้าชนเลยใครได้เจอรถปีนี้สวยเท่านี้นะเอามาแชร์กันดูหน่อยนะครับบอกว่าคันนี้สวยสุดที่บอยเคยรีวิวมาเลยนะ ประตูด้านข้างครับดูแผงข้างครับเช่นเดียวกันก็ดีไซน์ของตัวที่เท้าแขนเป็นสีเทาครับตัวกระจกออโต้ฝั่งคนขับครับได้ที่วางแก้วมา ดูโครงสร้างหลักครับมา โอ้โห นี่ครับ สวยๆเลยครับ บอดี้หลักโดยรอบคันที่บอยพาท่านผู้ชมได้ดูเนี่ยไม่มีตำหนิเลยดีกว่าครับเดี๋ยวเราไปชมหน้าห้องเครื่องครับว่าสวยงามขนาดไหนครับมาครับมาชมโครงสร้างหลักด้านหน้ากันครับ ดูน็อตเลยดูน็อตเลยดูน็อตก่อนเลยเนี่ย น็อตเดิมครับไม่เคยแกะเลยเนี่ย ดูน็อตครับน็อตเดิมเลยเนี่ย ครับดูคานหน้าด้านในครับ กล้องจับภาพจากด้านในเลยครับ คันหน้าสวยๆเลยเนี่ย ครับแล้วก็น็อตแก้มครับ น็อตแก้ม ก็น็อตฝากระโปรงครับ สวยมากดูข้างในซุ้มเนี่ยอยากจะให้ท่านผู้ชมมาเห็นด้วยตัวเองเลยนะใครที่อยู่ต่างจังหวัดและดูคลิปนะครับบอยบอกได้เลยว่ารายละเอียดคลิปไม่ได้มีการตัดแต่งข้อมูลเลยนะครับรถสวยอย่างนี้จริงๆรถสวยมากนะครับ เครื่องยนต์ตัวนี้ครับเป็นเครื่องยนต์ VVTi ครับขนาด 1,500 ซีซีครับให้แรงม้ามาที่ 109 แรงม้าครับเหลือเฟือสำหรับเครื่องตัวนี้เลยนะครับนะใครที่บอกว่าอยากได้ยาริสเครื่อง 1,500 ตัวนี้ น่าสนใจมากครับนะทุกทีปัจจุบันนี้ก็จะเป็นเครื่อง 1,200 นะเครื่อง 1,500 ตัวนี้น้อยละน้อยละรถเริ่มมีน้อยละและสวยๆแบบนี้บอยบอกได้เลยใช้คำว่าไม่มีเลยดีกว่านะมีที่บอยคันนี้นะครับใครมีสวยกว่านี้อย่างที่บอกครับเอามาแชร์กันชมได้ครับนะกล้าท้าชนครับคันนี้ เดี๋ยวไปชมรายละเอียดภายในห้องโดยสารนะครับว่าจะสวยงามขนาดไหนไปครับไปครับเดี๋ยวเราเข้ามาอยู่ใน Toyota Yaris คันนี้กันแล้วนะครับกุญแจเป็นกุญแจรีโมทครับนะ สตาร์ทเครื่องก่อน เสียงไพเราะเสนาะหูมากสตาร์ทเครื่องลื่นหูมากนะครับนะชึ่งเดียวติดเลยนะครับพอได้เข้ามาภายในเนี้ยประทับใจมากเลยครับเรื่องความใหม่นะครับรถไม่ได้มีการพ่นนะครับเราแค่ฟอกเบาะฟอกอะไรนะครับไม่ได้มีการพ่นอุปกรณ์คอนโซลหรือพวงมาลัยเดิมทุกอย่างครับ สวยงามมากดูคอนโซลข้างบนเด็ นะครับไม่มีแต่รถเนี่ยนะคันนี้ประเมินได้เลยว่าอยู่ในร่มอย่างดีแล้วก็จอดดูแลอย่างดีครับนะคุณภาพภายในถึงได้ใหม่ขนาดนี้นะครับไม่มีรอยถลอก สุดยอดจริงๆนะครับคอนโซลด้านบนพลาสติกครับเอกลักษณ์ของยาริสหรือว่า Vios ในโฉมนี้นะครับนะตัวเลขตัวไมค์ครับเขาจะอยู่ตรงกลางนะครับโชว์ความสวยงามของเลขไมล์ก่อนเลยครับนี่ครับ เลขไมล์วิ่งอยู่ที่ 109,388 กิโลนะครับ 109,388 กิโลสวยมากรถ ปี 2010 10.11 อายุรถ 13 ปีรถวิ่งแค่แสนกับ 9,000 ถือว่าสุดยอดจริงๆนะครับแล้วก็ดีไซน์ของแอร์ครับด้านข้างก็ยังเป็นแอร์แบบกลมครับนะแอร์แบบ ใช้แบบนี้แบบหมุนคลาสสิกของเขาได้ที่วางแก้วตรงช่องแอร์มาด้วยครับใครวางขวดน้ำนะครับก็ใช้อุณหภูมิแอร์เป่าให้เย็นได้นะครับแล้วก็นี่ครับลิ้นชักใส่ของด้านบนนะครับอันนี้เป็นคอนโซลด้านบนลิ้นชักใส่ของนะครับแล้วก็มีลิ้นชักใส่ของด้านล่างครับ ถือว่าสวยงามมากครับนะ มาที่คอนโซลตรงกลางครับตัวนี้คือตัวเล่นเกี่ยวกับวิทยุนะครับ CD นะครับจะเป็น FM AM แล้วก็ CD ครับได้ AUX มาด้วยนะครับตัวนี้นะ นี่วิทยุใช้งานได้ปกติ
คุณจิราภามากๆค่ะ
เห็นไหมครับ
ขอให้โชคดี
มาดูที่พวงมาลัยครับอยากโชว์เลยพวงมาลัยเนี่ยเดิมหมดเลยไม่มีรอยถลอกเลยเขาใช้งานกันยังไงนะว่าเจ้าของเก่าเนี่ยมันสุดยอดจริงๆที่มันใช้งานรถได้สวยขนาดนี้นะครับนะรถเหมือนกับว่าจอดเอาไว้วิ่งไปนิดๆหน่อยๆแล้วก็ แทบจะไม่ได้ใช้เลยนะรถอ่ะแต่รถไม่ได้ใช้เลยมันมีข้อเสียอย่างหนึ่งนะถ้าไม่ได้ใช้เลยเนี่ยมันจะทำให้ตัวอะไหล่บางตัวมันจะเสื่อมไปสึกหรอไปแต่รถคันนี้มันมีใช้บ้างแต่ใช้น้อยมากนะครับนะก็ใช้งานใช้น้อยมากแล้วก็น่าจะดูแลอย่างดีนี่ครับตรงหน้าหลังพวงมาลัยครับมีลิ้นชักใส่ของวางโทรศัพท์ได้นะครับนะแอร์ตรงนี้ก็มีที่วางแก้วเหมือนกันครับเช่นกันครับนะครับ แล้วก็มาดูคอนโซลตรงกลางครับช่องปรับแอร์ครับนี่ นะครับสวยงามมากนะครับมี power outlet อยู่ตรงนี้ครับนะช่อง power outlet นะครับเสียบที่ชาร์จเสียบที่จุดบุหรี่นะครับแล้วก็ถาดใส่ของที่วางของตรงนี้ครับเกียร์เป็นเกียร์หยักครับเกียร์เป็นเกียร์หยัก ตัวนี้สวยงามนะ ท่านเกียร์สวยงามทุกอย่าง AUX ครับอยู่ตรงนี้ครับ ที่ช่อง AUX สำหรับเสียบเชื่อมต่อกับระบบวิทยุครับเบรกมือแล้วก็ได้ที่วางแก้วได้ที่ใส่ของมาครับ สวยจริงๆมาดูหลังคากันบ้างนะครับ กระจก ม่านบังแดดมีกระจกสองหน้าให้ครับนี่กระจกสองหน้าให้นะครับได้ไฟสองแผนที่มาครับ ก็ฝั่งผู้โดยสารเช่นเดียวกันครับได้กระจกสองหน้ามานะครับหลังคาสวยสะอาดมากมีไฟเพดานตรงกลางนี่นะครับ นะ สวยใช้คำว่าสวยว่าอยากจะให้มาเห็นจริงๆเลยนะอยากให้ผู้ชมได้เข้ามาดูรถตัวจริงนะครับใครดูรถในคลิปวิดีโอเนี่ยบอยบอกได้เลยว่าคันนี้ตามภาพตามคลิปเลยครับ ไม่ได้อวยนะแต่คันนี้แม่งสุดยอดเดี๋ยวไปชมผู้โดยสารตอนหลังกันครับไปว่าจะสวยงามขนาดไหนครับไปมาครับเราเข้าไปอยู่ในผู้โดยสารตอนหลังกันแล้วครับลืมบอก feel การนั่งหน้าเมื่อกี้นิดนึง feel ของการนั่งหน้าเนี่ยรถมันดูเหมือนเล็กใช่ไหมแต่พอเข้ามานั่งแล้วรถมันไม่ได้แคบไม่ได้เล็กนะสำหรับฝั่งตรงคนขับหรือฝั่งผู้โดยสารตอนหน้านะครับนั่งสบายนะกว้างขวางนะอันนี้บอยไม่ได้ปรับเบาะขึ้นไปนะครับ legroom เหลือๆเลย headroom เหลือสบายๆเลยครับองศาของเบาะเนี่ยขอปรับหมอนพิงศีรษะขึ้นมาก่อน นั่งไกลๆสบายครับนั่งไกลๆสบายเลยนะถือว่าใช้ได้เลยครับคุณภาพของเบาะคุณดูสิ เพื่อนๆดูสิครับมันใหม่และสวยมากจริงๆแล้วเบาะเดิม standard ออกจากป้ายแดงเบาะมาเป็นแบบนี้เลยสวยงามจริงๆครับได้พรมกระดุมมารอบคันเลยครับนะ องศาของเบาะที่ไปบอกครับมันสามารถปรับได้ปรับตั้งแต่ตำแหน่งนี้นะครับนะ หรือว่าตำแหน่งลงไปอีกครับ4 step ครับนะองศาของเบาะใช้ได้นั่งไกลๆโอเคเลยนะครับนะเดี๋ยวเราไปลอง test drive กันครับว่าไอ้รถสวยๆ body สวยๆแล้วช่วงล่างจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับปาไปชมพร้อมกันเลยครับไปมาครับเราไปลอง test drive กันนะครับเข้าเกียร์เนี่ยพอจากเกียร์ P มาเกียร์ เดินหน้าไม่มีกระตุกไม่มีกระชากไม่มีแบบว่าทำเสียงให้มันรู้สึกว่าเกียร์มีปัญหาหรืออะไรยังไงเลยนะเกียร์ค่อนข้างจะดีโอเคมากนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาดูช่องว่างของพวงมาลัยกันบ้าง คันเร่งนี่แตะไม่ได้เลยแตะโดดแตะโดดเลยเนี่ย อ่ะ นะครับปล่อยรถไหลสักนิดนึงแล้วก็ซ้ายขวาครับ ไม่มีหลวมไม่มีข้อแคกเลย โอ้โหมันใช้ได้จริงๆนะคันนี้นะ เดี๋ยวไปลองเหยียบดูครับแล้วก็ไปลองทางขรุขระกันดูบ้างเนี่ยลงทางขรุขระเนี่ย ไม่มี ไม่มี ความรู้สึกของจังหวะที่มันหลวมหรือคลอนเลยนะของตัวโช้คนะ เมื่อกี้ที่เห็นแล้วไหมเราใช้ระยะเบรกที่ฉุกเฉินเมื่อกี้เนี่ย ได้ยินเสียงระบบ ABS ทำงานครับ ตัวนี้เป็น ABS ด้วยครับนะ เป็น 1.5 E ABS ครับนะ เพราะว่าเวลา ABS ทำงานนะคนขับจะรู้สึกได้เลย ถือว่าใช้ได้ครับ อุปกรณ์ใช้งานได้ปกติ เป็นตัว ABS ด้วยครับ อ่ะเดี๋ยวลองเหยียบดู เดี๋ยวเหยียบด้านหน้าดีกว่า ช่วงล่าง work อ่ะบอยขอให้ความสมบูรณ์อยู่ที่ 100% 100% 100%ไปเลยได้ไหมนะ ไม่ว่าจะเป็นช่วงล่าง body นะครับ เครื่องยนต์ โอเคมาก เดี๋ยวเราไปลองใช้ความเร็วดู แต่ใครๆก็รู้กันอยู่แล้วว่า 1,500 ของเจ้า Toyota ตัวเนี้ยนะครับไม่ว่าจะเป็น Vios หรือว่าเป็น Yaris เนี่ย สับโดดเหยียบโดด เนี่ย เห็นไหมช่วงจังหวะของการเปลี่ยนเกียร์ตัวนี้ยังไม่ใช่เกียร์ CVT นะ ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ จังหวะของการเปลี่ยนเกียร์ถึงแม้จะไม่ใช่ CVT แต่ช่วงจังหวะของการเปลี่ยนเกียร์รู้สึก smooth มากนะครับนะ อัตราเร่งถือว่าดีครับ ใช้ได้เลย โคตรชอบอะคันนี้ นะถ้าที่บ้านมีที่จอดรถจะซื้ออีกสักคันคันนี้นะ เดี๋ยวเราไปฟังเรื่องราคา ยอดผ่อนนะครับ ว่าผ่อนเท่าไหร่ได้เป็นเจ้าของรถคันนี้ ราคาเท่าไหร่นะครับตัดใจซื้อเงินสดก็ไม่ได้แพงอย่างที่คิดครับไปฟังกันเลยครับป่ะเป็นยังไงบ้างครับสำหรับ TOYOTA YARIS คันนี้ครับพลาดไม่ได้นะช้าอดแน่นอนเลยนะครับบอยมีอยู่คันเดียวและสวยๆแบบนี้ด้วย ที่เคยได้มามันไม่ได้สวยสุดขนาดนี้นะ อันนี้สดและสวยจริงๆครับสำหรับคันนี้ครับเป็น TOYOTA YARIS เป็นปี 2010.11 นะครับเป็นตัว 1.5e ครับใครถูกใจคันนี้หาคันนี้อยู่ทางนี้เลยครับ QR code บอยครับ add ไลน์ QR code บอยมาครับแคปหน้าจอทักไลน์มาหาบอยนะครับแค่จองทันเท่านั้นก็พอครับ ทักเข้ามาจองไว้ก่อนเลยครับมาดูรถไม่ถูกใจคืนจองให้เต็มจำนวนเลยครับ ที่พูดมาถ้าไม่ตรงตามนี้นะครับบอยแถมค่าเสียเวลาให้อีก 50,000 บาทเลยนะครับมาดูรถแล้วไม่สวยแบบนี้นะเอาไปเลยอีก 50,000 บาทนะครับการันตีโชว์รูมบิ๊กคาร์การันตีครับคันนี้นะครับนะ โอเคถ้าคันนี้ท่านผู้ชมถูกใจนะครับบอยขายท่านผู้ชมเพียง 238,000 บาทเท่านั้นนะครับ 238,000 บาทได้เป็นเจ้าของรถมือเดียวป้ายแดงไมล์วิ่ง 101,000 กิโลคันนี้นะครับหายากมากจริงๆสำหรับยอดผ่อนนะครับลูกค้าที่อยากจะเป็นแบบรูปแบบจัดไฟแนนซ์นะครับ คันนี้นะครับผ่อนเริ่มต้นเพียง 5,119 บาทครับ 5,119 บาทตกวันละไม่ถึง200 บาทได้เป็นเจ้าของรถสวยๆแบบนี้นะครับถือว่าคุ้มมากเลยครับใครหาอยู่รีบทักไลน์หาบอยเลยนะครับ ลูกค้านะครับที่เงินเดือน 12,000 บาทนะครับซื้อคนเดียวไม่ต้องค้ำเลยครับนะหรือว่าจะเงินเดือน 10,000 บาท add ไลน์เข้ามาคุยกันครับบอยดันให้ออกรถจบได้ทุกเคสครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com